สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี Carternativethailand นะครับอยู่ที่บูธฟอร์ดนะครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับบูธฟอร์ดครับจัดทัพไฮไลท์รถเด็ดๆ มาโชว์ในงานครบทุก line-up นะครับที่มีทำตลาดในประเทศไทยนะครับโดยไฮไลท์หลัก สอง รุ่นนะครับที่อยู่บนเวทีก็คือ Ford Everest ตัว Platinum นะครับมาพร้อมขุมพลังใหม่ วี หก ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับอีกหนึ่งรุ่นครับก็คือ Ford Ranger Wildtrak มาพร้อมขุมพลัง วี หก ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเช่นกันนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียด รอบบูธของ Ford ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับไปดูกันทีละคันเลยป่ะและข้างหลังผมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของบูธฟอร์ดในครั้งนี้นะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ แพลทินัม วี หก นี่นะครับรุ่นนี้ผลิตออกมาจำกัด สามร้อยห้าสิบ คันเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เพิ่งมีการเปิดจองตอนเที่ยงตรงวันนี้นะครับได้ข่าวว่าจำนวนนี้ไหลและใกล้ครบ สามร้อยห้าสิบ คันแล้วนะครับคันนี้มาพร้อมกับขุมพลังใหม่นะครับ วี หก ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลย แรงบิดมหาศาลครับ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่สำคัญเลยใส่เกียร์ สิบ speed นะครับ e-shifter มาให้แล้วนะครับเหมือนกับตัว Ford Raptor เลยนะครับรวมถึงมีระบบขับเคลื่อน โฟร์ เอ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time มาให้นะครับมันปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่าถือว่าเจ๋งมากๆครับในด้านภายนอกตัวรถนะยังมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ครับ อ่า Lighting Zone ก็คือจุดที่เพิ่มความสว่างนะครับให้กับตัวรถแบบแยกโซนได้นะครับที่ด้านหน้าตัวรถก็ได้ด้านข้างตัวรถก็ได้ด้านท้ายตัวรถก็ได้นะครับ รถประเภทนี้อย่างที่บอกครับเป็นรถที่สามารถใช้งานในแบบกิจกรรมกลางแจ้งนะครับกางเต็นท์นอนแคมปิ้งเนี่ยนะครับบางทีเราทานข้าวหลังรถนะอยากเพิ่มความสว่างก็เลือกเปิดไฟนะครับได้ที่จอ Sync โฟร์ ตรงกลางนะครับ ดีมากๆครับท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดภายนอกนะครับด้านหน้าเนี่ย ที่บริเวณขอบฝากระโปรงครับมันจะมี อักษรนะครับแพลทินัมเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้คือรุ่นพิเศษที่มีอักษรอันนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดครับก็คือล้อแม็กครับท่านผู้ชมครับดีไซน์ใหม่นะแบบ two-tone ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็จะมีเฉพาะรุ่นแพลทินัมเท่านั้นนะครับ ส่วนยางครับก็เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับโทริทอรี่ นะครับ ขนาด สองเจ็ดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณแก้มด้านข้างเห็นไหมนี่นะครับมีอักษร Ford วี หก มาให้ด้วยนะครับบ่งบอกว่าคันนี้ เป็นขุมพลังใหม่นะครับนี่รวมถึงที่บริเวณข้างประตูนะครับนี่มีอักษร Platinum เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็คันนี้ครับมีกล้องรอบคันนะสามร้อยหกสิบเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยมีกล้องแบบออฟโรดแยกส่วนได้นะครับเวลาที่เราขึ้น ramp ขึ้นเนินนะครับมองไม่เห็นวิวข้างหน้ากล้องตัวนี้ช่วยได้นะครับ นี่ ครับด้านท้ายตัวรถครับ ก็มีหลายจุดนะที่เปลี่ยนแปลงนี่ท่านผู้ชม นะครับมีอักษรแพลทินัม สีเงินนะครับอยู่ในกรอบของไฟท้ายนะท่านผู้ชมเนี่ย เฮ้ยโอเคเลยนะเนี่ย นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับนี่กล้องด้านท้ายมีปัดหลังมีสปอยเลอร์ให้แต่เสาอากาศเนี่ยยังเป็นแบบ ธรรมดานะไม่ใช่ shark fin นะครับ ครับฝาท้ายนะมีระบบเรียก hand free kick sensor นะครับใช้ถ้ามีรีโมทใกล้ตัวนะครับคุณเตะเนี่ยมันเปิดให้ได้เลยบางทีเราถือของสองมือสองไม้นะครับก็ตรงนี้ให้ความสะดวกแก่ผู้ใช้งานนะครับ ที่ห้องโดยสารมีบางจุดครับที่เปลี่ยนแปลงไปดูกัน ในห้องโดยสารครับก็มีจุดที่เปลี่ยนแปลงนะนี่ มีเพลทแพลทินัมนะครับบ่งบอกรุ่นเลยนะครับรวมไปถึงที่พนักพิงเบาะคู่หน้านะครับนี่นี่ นะครับอ่า และด้วยความที่เป็นรถ แบบ พี พี วี มีความสูงนะครับบางทีผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะ รูปร่างใหญ่การเข้าออกอาจจะลำบากเขามีระบบ Easy ก็คือเบาะมันจะปรับเลื่อนให้ สองนิ้วนะครับทำให้เราเข้าออกรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนี่นะครับ สะดวกมากๆนะ ในส่วนของสีถังภายนอกนะครับก็มีให้เลือกห้าสีท่านผู้ชมทั้งสีขาวนะครับสีเทาสีเงินน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับก็เลือกได้ตามความต้องการของ ผู้เลือกรถหรือผู้ชอบรถเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่มเข้ามาสำหรับคนที่ซื้อ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ แพลทินัม นะครับก็คือในเรื่องของมาตรฐาน Euro Five นะครับผู้ซื้อเนี่ยต้อง เติมสาร AdBlue นะครับต้องเติมสาร AdBlue AdBlue คืออะไรก็เป็นน้ำยานะครับเหมือนกับยูเรียเนี่ยเพื่อไปลดคราบเขม่าคราบคราบไอเสียนะครับเพื่อให้รถเนี่ยผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Euro Five นะครับก็ในสองปีแรกทาง Ford เนี่ยเขาให้คูปองนะครับให้คุณไปแลกเติมสาร AdBlue ได้นะครับ คูปองเนี่ยมีอายุการใช้งานสองปีนะนะครับเขาให้ทั้งหมดสิบแปดลิตรถ้าคุณใช้งานมันหนึ่งปีแล้วเนี่ยสาร AdBlue หมดไปนะครับคุณก็ไปแลกเอาคูปองนี้ไปแลกนะครับก็เขาให้ฟรีสิบแปดลิตรนะครับ ก็ตัวสาร AdBlue เองเนี่ย เขาติดตั้งมาให้จากโรงงานเขาเติมให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสองปีมันใช้งานมันถูกใช้งานไปพร้อมๆกับการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับมันก็หมดไปเรื่อยๆนั่นแหละเหมือนกับน้ำมันเหมือนกับ auto lube นะครับก็ตรงนี้เนี่ย พ้นสองปีแล้วเจ้าของรถต้องซื้อเติมเองนะครับโอเคสำหรับราคา Ford Everest Platinum นะครับเครื่อง วี หก เนี่ยอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผู้สนใจนะครับก็สามารถชมกันจริงได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศหรือว่าจะมาที่งานนะครับบางกอก International Motor Show นะครับที่บูธฟอร์ดมีหลายรุ่นให้ดูเลยโอเคไปดูกันอื่นต่อครับไป และคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่โชว์อยู่ในบูธฟอร์ดครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับนี่เครื่องคันนี้นะครับมาพร้อมกับขุมพลังใหม่นะ วี หก ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับคันนี้ไม่ใช่ Bi-Turbo นะนะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับก็เป็นรุ่นย่อยพิเศษนะครับที่มาพร้อมขุมพลังใหม่เลยนะ วี หก ตัวนี้นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตรต้องบอกเลยว่าเป็นรถปิกอัพรถกระบะที่มีพละกำลังมากที่สุดแรงบิดมากที่สุด ของตลาดในขณะนี้นะนะครับนี่ นะครับ ในส่วนของด้านเทคนิคนะครับ ด้วยความที่ว่าเครื่องยนต์มันใหญ่ขึ้นหนักขึ้นนะครับเขามีการ เปลี่ยนคอม้านะครับจากแบบเหล็กเนี่ยมาเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับรวมถึงเพิ่มเหล็กฉากนะครับที่รองรับจุดเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องยนต์กับตัวรถเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ท่านผู้ชมด้านข้างเห็นไหม มีเพจ วี หก สีดำนะครับล้อเนี่ยเหมือนกับอ่า Wildtrak รุ่นมาตรฐานเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะนี่ นะครับนอกจากเครื่องยนต์ใหม่แล้วเกียร์ก็ใหม่ด้วยนะครับเป็นเกียร์สี่ speed นะครับ e-shifter ข้อดีของเกียร์ตัวนี้นะครับคิดทำงานได้ไวแล้วก็เวลาที่เราเผลอนะ ใส่เกียร์ R นะครับแล้วดับเครื่องยนต์เลยเนี่ย เกียร์กลับให้เป็นเกียร์ P ให้อัตโนมัติด้วย ไงล้ำไหมโหมดขับขี่นะครับมีให้เลือกหกโหมดนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็มีโหมดปกติ normal เลยนะครับโหมด eco โหมดลากจูงนะครับโหมดลากจูงนี่ดีมากนะครับก็ปรับลดอัตราทดเกียร์นะครับให้เหมาะสมกับกำลังของเครื่องยนต์นะครับโหมดทางลื่นหรือว่า slippery ก็มีให้นะครับ อ่าแล้วก็โหมดโคลนรวมถึงโหมดทรายนะครับอันนี้ไม่มีบาฮานะไม่มีล็อกนะครับอันนั้นขอสงวนไว้กับ Raptor เท่านั้นนะครับนี่ กล้องรอบคันมีให้นะครับไฟหน้าเนี่ย character ของ Ford เลยหลายๆรุ่นนะเห็นไหมครับเนี่ยไฟ daytime ตัว C นะครับ ไฟเรียกไฟ matrix ล้ำมากฉลาดมากนะครับ เวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยนะไฟตัวนี้นะครับ มีการเปิดไฟเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถด้วยเจ๋งมากแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันใหม่ก็คือ lighting zone นะครับเหมือนกับ Everest เลยเวลาที่เราต้องการความสว่างแต่ละจุดด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายเนี่ยเปิดแยกได้นะครับสามารถปรับได้ที่จอ Sync โฟร์ ตรงกลางนะครับอ่า นี่ท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ โหมดขับขี่นะครับมีโหมด โฟร์ เอ มาให้แล้วนะครับเป็นเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับติดตั้งมาให้แล้ว นะครับ ส่วนราคาครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนอยากทราบครับ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ขุมพลัง วี หก นะครับรุ่นนี้นะครับแม้ว่าเป็น วี หก เหมือนกับตัว Everest Platinum นะครับ ไม่ต้องเติม AdBlue นะเพราะว่ามันมี ดี พี เอฟ ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าประเภทรถนะครับกระบะกับตัวรถอ่าอเนกประสงค์เนี่ยน้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับก็จะวัดในเรื่องของน้ำหนักเป็นตัวเกณฑ์ในการเติมสาร AdBlue นะครับ นี่ ฝาท้ายนะครับโหเจ๋งมากเลยนะมีบาร์ด้วยนะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Wildtrak นะครับมีให้ นะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมกระบะที่ครบๆนะครับ ด้านหลังยังเป็นดิสเบรกแล้วนะครับบางค่ายังเป็นดรัมเบรกอยู่เลย นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับกับรถรุ่นอื่นๆที่โชว์อยู่ในบูธของ Ford ครับไป คันนี้ถือว่าขาดไม่ได้เลยครับจะบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าสปอร์ตปิกอัพหรือว่าซุปเปอร์คาร์ปิกอัพก็ได้ครับ Ford Ranger Raptor นะครับคันนี้เป็น Bi-Turbo เนาะนะครับ Ranger Raptor เนี่ยมีสองเครื่องยนต์นะครับมีเครื่องเบนซิน วี หก ด้วยนะครับอ่าก็ชอบแบบไหน เลือกแบบนั้นนะครับเรียกว่าหล่อจากโรงงานเลยท่านผู้ชม โคตรโหดอ่ะนะครับ Raptor เนี่ยมันจะมีโหมดขับขี่เพิ่มเข้ามานะครับเมื่อเทียบกับตัว Wildtrak หรือว่า Everest Platinum ก็คือโหมด Rock โหมด Baja โหมด Baja คือคุณสามารถใช้ความเร็วสูงได้ขณะขับขี่บนทางฝุ่นเหมือน cross country นะครับ แรงมากนะผมเคยไปขับแล้วที่เวียดนามรุ่นนี้แรงจริงๆนะครับสีสันไม่ต้องพูดถึงเลยว่าโอ้โห สะดุดตามากส้มสะดุดตามากนะครับ ดู กระบะอันนี้ดุดันขนาดไหนนะครับ ให้ยาง all terrain จากโรงงานเลยนะครับ โหดมาก โช้คเนี่ยนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากนะเป็นฟ็อกนะครับ ฟ็อก เห็นไหมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่ม โคตรหล่อ นะครับ นี่ ผมว่าภายในท่านผู้ชมคงเคยเห็นแล้วแหละนะครับสำหรับ Ford Raptor เนี่ยนะครับเขาจะมีการตกแต่งด้วยเนี่ยแถบสีส้มนะครับที่ตัวเบาะนะ นะครับ ส่วนฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายเนี่ยก็ถือว่ามีให้นะนะครับ นี่ เป็นไง นะครับวัสดุเนี่ยเจ๋งมาก ครับ เนียนเลยอ่ะเนี่ยนะครับ แต่ละจุดก็จะมีการตกแต่งด้วยสีส้มนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่ารอแต่งเรียบร้อยมาจากโรงงานนะครับ Ford Ranger Stormtrak นะครับนี่ นะรุ่นนี้ถือว่าเรียกว่าจัดของแต่งมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบคู่นะคันนี้นะครับมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้ขับสี่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็เป็นเรียกว่าหล่อแบบ complete จากโรงงานนะครับ ดูที่กระจังหน้าท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ นะ เรนเจอร์สีดำนะครับให้มันล้อเข้าเซตกับตัวกระจังนะเข้มขึ้นหล่อขึ้น และที่ขาดไม่ได้ในความเป็น Stormtrak ครับเขาจะแซมด้วยสี แดงนะครับนะสีแดงนะซึ่งแตกต่างจาก Wildtrak Wildtrak เนี่ยเป็นสีส้มออกเหลืองๆนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับ ตัวเนี่ย กันชนเห็นไหมตรงนี้นะครับ สีดำเงา นะอ่า เช่นกันครับกับตัวซุ้มล้อนะครับก็เป็นสีดำเงา นะครับนี่ล้อแม็กครับเห็นไหม สีดำแต่ว่าไม่ใช่ดำโทนเดียวนะผู้ชมสองโทนครับ ดำออกด้านๆแล้วก็ดำเงานะครับนี่ นี่ ความเป็น Stormtrak ครับต้องสีส้มแบบนี้ นะครับยางเป็นยาง Goodyear Territory นะครับขนาด สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ นะด้านข้างก็มีเพจสัญลักษณ์ของ Bi-Turbo นะครับแล้วก็เพจนี่ Stormtrak ท่านผู้ชม เท่มากนะครับส้มดำ Stormtrak ครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ถูกติดตั้งมาใน Stormtrak จากโรงงานเลยนะก็คือนี่ครับชุดบาร์ นะครับชุดบาร์ ปรับรูปแบบได้นะครับ อย่างเช่นเรามีเรือคายัก นะครับเราอยากพาดนะเราไม่ต้องเอาท้ายลงพาดยาวได้เลยนะครับตัวนี้มันปรับได้ นะ นะมันพาดได้เลยตัวตัวแหลกหลังคาเนี่ยนะครับตรงนี้มันกางเป็นจักรบาทได้นะครับมันกางออกมาได้นะแต่วันนี้มันไม่สะดวกในการปีนไปดูนะครับแล้วก็ตัวนี่ม่านหลังคาท่านผู้ชมสามารถ เลื่อนปิดได้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฟฟ้า ผมทำให้ดู นะครับ นี่ อย่างเจ๋งอ่ะ นะครับเรียกว่า ให้ความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานนะครับบางทีเรามีของมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ กลัวโดนฝน นะครับก็ปิดได้บังได้นะครับนี่ นะฟังก์ชันนี้มีเฉพาะรุ่น Stormtrak เท่านั้นนะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานซึ่งถ้าซื้อแยกเนี่ยบอกแล้วว่าราคาทั้งหมดนี้นะเป็นแสนนะครับ เอาจากโรงงานหรือว่าอยากได้แบบนี้ก็ซื้อรุ่นนี้นะครับถาดปรับได้นี่ บางทีเรามีพวกปั๊มลมนะ ยกไม่ไหวแน่นอนนะครับ ก็ใส่มาปุ๊บเลื่อนเก็บ ยังเจ๋งอะนะครับ เห็นแบรนด์และแบรนด์เป็น Aeroclass นะครับเป็น Aeroclass นะอ่าแล้วเขายังมีเขาเรียกว่าจุดจ่ายไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็มี power outlet มาให้นะนะคุณผู้ชมนี่นะครับนี่นะอย่างที่บอกครับรถคันนี้บางทีเราบรรทุกเครื่องมือนะสว่านเลื่อยไฟฟ้านะครับ ก็ต่อได้ตรงนี้เลยนะครับ ให้ความสะดวกกับเจ้าของรถมากนะครับอ่าโอเคเนี่ยด้านท้ายเป็นไงมีเพจโลโก้ Stormtrak นะครับ นี่นะก็ถือว่าใครที่อยากได้รถหล่อๆเท่ๆนะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ เลือกครับ Ranger Stormtrak มีทั้งรุ่นขับสอง ขับสี่ ก็เลือกเลยครับ ชอบแบบไหนนะ หรือว่าจะมาดูคันจริงก็มาที่บูธฟอร์ดได้เลยส่วนคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นมาตรฐานนะครับ เอเวอเรสต์ในรุ่นย่อยไทเทเนียมนะครับ ก็ขับสี่นะตัวนี้ Bi-Turbo นะครับ ฟังก์ชัน option จัดมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ดุดันโหดๆเหมือนกับตัว Wildtrak หรือว่าตัวที่เป็น Platinum ที่มี detail ที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะใครชอบแบบไหนก็มาเลือกดูนะครับ มีหลากรุ่นเลยหลายรูปแบบนะครับ อย่างคันนี้นะครับก็เป็น Everest ตัว Wildtrak นะ มีการเปลี่ยนยางให้ดู เสริมกันชนแบบตัวลุยออฟโรดนะครับ ก็มาดูตัวอย่างได้นะส่วนแคมเปญนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆเนี่ย วันนี้เราได้ผู้รู้ครับ คุณกมลชนกประเสริฐสมนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับฟอร์ดประเทศไทยและอาเซียนมาให้ข้อมูล เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันไปท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณกมลชนกนะครับประเสริฐสม ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรฟอร์ดประเทศไทยและอาเซียนนะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลว่าในครั้งนี้นะครับบูธฟอร์ดมีไฮไลท์อะไร แล้วก็มีแคมเปญสำหรับลูกค้าอย่างไรบ้างนะครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะแน่นอนว่า Ford มีความภาคภูมิใจมากที่ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ถึง สอง รุ่นด้วยกันนะคะคือ
อืม
Ford Ranger Wildtrak วี หก นะคะแล้วก็
ครับ
Ford Everest Platinum วี หก เป็นครั้งแรกเลยที่เอาเครื่องยนต์ดีเซล สาม ลิตร วี หก มานำเสนอให้กับลูกค้าในประเทศไทยในราคาที่เร้าใจมากค่ะ
ต้อง ต้องบอกเลยว่าสวนกระแสนะหลายเจ้าหลายแบรนด์เนี่ยเขาเน้น downsizing หรือว่ารถ อี วี ฟอร์ดจัดหนักเลยครับ เน้นของแรงเลย
อ่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าเราอยากได้อยู่แล้วค่ะ
นะนะครับ
ก็เรียกร้องกันเข้ามา Ford ก็จัดให้อ่า
อืม ได้ข่าวว่าหลังบูธมีอะไรอะไฮไลท์อะ
อ่าเรียกว่าเป็น Speed Simulator ค่ะ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอุโมงค์จำลองความเร็วในเครื่องยนต์แบบ วี หก นะคะ ใครอยากรู้ว่าเครื่องยนต์ วี หก เนี่ยเร็วและแรงอย่างไร
อ
ขอเชิญมาลืองได้ที่บูธฟอร์ดกันทุกคนนะคะ
ม
เพราะว่าเรามีเรียกว่าเป็นสไลเดอร์ค่ะที่สูงถึง สี่ เมตรด้วยกัน ก็เรียกว่าสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนเครื่องยนต์ วี หก แน่นอนค่ะ
จำกัดอายุไหมครับ
อาอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะอ่า
<laughs> นะไม่อันตรายนะเด็กๆเล่นได้ไหม
เออเราเราไม่อยากให้เด็กๆเล็กเกินไปเล่นอ่า
แต่ถ้ามีผู้ปกครองมาด้วยก็ได้นั่งไปด้วยกันได้ไหม
ค่ะ อายุ สิบสอง ปีเขาให้เล่นแค่คนเดียวเพราะว่ามันสูงคือสูงจริงนะคะ
อ๋อ
คือผู้ใหญ่เนี่ยหลายคน
ยังไม่เห็นภาพเลยต้องไปดูแล้ว
กรี๊ดลงมากรี๊ดลงมาเลยอ่
อ่ โอเคแล้วอีกสำคัญเลยก็คือในเรื่องของแคมเปญผมว่าลูกค้าหรือว่าผู้ที่กำลังมองรถฟอร์ดไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่าแน่นอนค่ะสำหรับรถเอ่อเครื่องยนต์ วี หก ทั้ง สอง รุ่นนะคะแน่นอนว่าเรามีแคมเปญนะคะ
ครับ
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
ครับ ทุกรุ่นไหม
อ่าสำหรับอันนี้สำหรับตัว วี หก นะคะ
วี หก อ่าทั้ง
อ่า
Wildtrak
ทั้ง Ranger ไวลด์แทรค แล้วก็ทั้ง Everest Platinum ด้วย
อ่าแล้วถ้าพวกที่เป็นอย่างตัวแรงอย่าง Raptor หรือว่าตัวที่เป็น
อ่า
Smart อ่า Stormtrak อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มี
รถยนต์รถยนต์รุ่นที่เรียกว่ายอดนิยมอื่นๆแล้วกันเนาะเอาขออนุญาตไล่ไปทีละอัน
ครับอ่า
อันแรกคือ Ranger นะคะเอ่อตัวที่แคมเปญแรงๆหน่อยก็น่าจะเป็น
ครับ
Ranger ไวลด์แทรค สี่คูณสี่ นะคะก็เป็นตัวยอดนิยมเลยตัวนี้แคมเปญแรงนิดนึงนะคะก็ดอกเบี้ย
ครับ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือนเลย
โหย
ค่ะ
สบายเลยเนี้ยผมว่ามันทุ่นค่าใช้จ่ายผู้บริโภคไปได้เยอะเลยนะนะครับ
สบายเลย ใช่ค่ะนอกจากนี้สำหรับ Everest นะคะตัวที่เป็นเทรนนะคะสปอร์ตแล้วก็
ครับ อืม
Titanium Plus สี่คูณสอง
ครับ ครับ
อันนี้ก็ดอกเบี้ยค่อนข้างดี ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะคะแล้วก็สำหรับรถ
ครับ
Ford ทุกรุ่นนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับรับประกันจากโรงงานนะคะ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตร
ครับ
เป็น warranty จากโรงงานเลยสบายใจในการใช้งาน
อ่าก็สบายใจได้เนาะ นะครับเรา ฟอร์ดดูแลฟอร์ดดูแลนะครับอีกหนึ่งข้อสงสัยครับในตัวที่เป็น
Ford ดูแลค่ะ
Everest ตัว Platinum วี หก แน่นอนว่ากฎหมายเรื่องอ่าค่ายูโรยูโรไฟเนี่ยหนึ่งเมษายนต้องใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับตัว Ranger อ่าตัว Ranger Wildtrak วี หก เนี่ยไม่ต้องเติม AdBlue
ถูกต้องค่ะ
มันมีบี ซี เอฟ ถูกไหมครับแต่ถ้าตัวที่เป็น
ใช่ค่ะ
Platinum วี หก แน่นอนว่าประเภทรถเนี่ยมันเปลี่ยนไม่เหมือนกับรถกระบะ
อืม
ผู้บริโภคหรือว่าเจ้าของรถเนี่ยต้องเติมสาร AdBlue ตรงนี้ยังไงครับ
อ่าเอาขออนุญาตเล่านิดนึง จริงๆแล้ว Ford Everest ทุกรุ่นเลย Ford Everest ทุกรุ่นเรียกว่าเป็นรถยนต์นั่งเนาะก็แล้วก็รวมถึง
อืม ครับ
Ford เอ่อ Ranger Raptor รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ลิตรนะคะ
อ่า Bi-Turbo
อ่าอันนี้ค่ะคือต้องเรียกว่าเป็นรถยนต์ที่ได้รับการมันรับ เรียกว่าเป็นรถที่ได้รับการรับรองมาตรฐานตามมาตรฐานยูโร หกจุดสอง แล้วนะคะสำหรับ Ford Ranger Raptor ตัวดีเซลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถทั้ง
อ๋อมันผ่านไปแล้ว อืม ครับ
Ranger Raptor ดีเซลแล้วก็ Everest ทุกรุ่นเนี่ยต้องติดต้องต้องเติมสาร
อืม
AdBlue ละ
AdBlue
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าฟอร์ดมีอะไร support ให้ลูกค้าไหมครับในกลุ่มที่ตัว Platinum เนี่ย วี หก เนี่ยแน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของการเติมสาร AdBlue ข้อมูลคร่าวๆเนี่ยผมทราบว่าฟอร์ด support สองปี
ใช่ค่ะก็ต้องเรียกว่าอย่างนี้ค่ะเรียกว่าเราอ่ะให้คูปองสำหรับลูกค้าเติมฟรีสองแกลลอนนะคะแล้วก็คูปองเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึงสองปีด้วยกันลูกค้าที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะและยังไม่เคยใช้
อ่า
AdBlue มาก่อนเนี่ยก็จะได้มีความอุ่นใจในการใช้งาน Ford ก็ดูแลไปในช่วงแรกของการใช้งานให้รู้จักคุ้นเคยแล้วก็เข้าไปเติมที่ศูนย์ Ford ก็ได้หรือว่าจะเรียกรถ mobile service มาเติมที่บ้านก็ได้ก็บริการในหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้ใช้งานรถอย่างสะดวกแล้วก็มั่นใจค่ะ
ก็ขอบคุณคุณออมมากเลยนะครับวันนี้ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบูธฟอร์ดในงาน Bangkok Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่ง
ยินดีมากค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ